สามสองสี่ำปะตรงนี้แหละมุมนี้แหละเฮ้ยเยอะมากเลยอ่ะอันไอ้เฮ้บักใช่ปะไม่อ๋อนจมกินเอาเอาไม่จะบอกว่าอาวุธพวกไม้กำลังจะเข้าแล้วฮะโอเคโอเคประเภทไม้ทั้งหมดยิงไปจั็ตีอะไร อ่าแล้วเฟรนด์รกก็คือไม้ใช่ไหมครับแหมเสี่ยมึงนับแฉะมากเลยโอเคครับโอเคโอเคไอ้ทำไรเดี๋ยวทำไรกันปลอมตัวทำไมกันเดี๋ยวอ้าไม่บอกไม่บอกครับเป็นราชการรับยิ่งแย่เลยว้าฮ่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 ามึงแฉะเลยมึงแฉะเลยเอาคิดรอจัดก็พอคิดเอยัด

เอารถมันไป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 เฮ้ยเขาตีแล้วเฮ้ยกดได้ไงอ้าวเราไม่เยอะกว่าเราไม่กลัวเราไม่เยอะกว่าเราไม่กลัว

mười quân hộ ra gần lạnh ghetto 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 ghetto

ไปเปเไป่อไปต่อปไปต่อให้ไดปต่อสไป่อสไปยไไปเไเไปยไไปเเไป่ยปไปกลยไลไปเลยยไปเลยนไปเลยไไปเนเไปเ